มาต่อที่ เครื่องบินนะคะ ที่เที่ยว วิลล่าอย่าเพิ่งขึ้นวิลล่า ขึ้นไปเลยนะคะจับดีๆนะวิลล่า
เนี่ย
บรรยากาศดีดี เครื่องบินที่สว่างแดนดินนะคะ ครั้งนี้ครั้งที่สองที่เรามา ราคาห้องพักเริ่มต้นที่ 2,500 บาทนะคะถามแล้ว บนเครื่องบินนะจ๊ะ แลกเครื่องดื่มมา2แก้วนะคะ อันนี้เค้กวิลล่า79 บาท เค้ก อ้าว อาปาก น่ะมันขมมีว่าไง เห็นสีงามก็อยากได้กินไม่ได้แบบขม เอา ได้อะไรมา ชูชิค่ะ บัตร200 ได้น้ำ 1แก้วกับชูชิ
ของหลาเอาแต่ อันนี้อุ้ยอันนี้ของ นี่
เดินไปนู่นเดินไป ชมวิวข้างนอกนะคะ ห้องพัก เยอะแยะเต็มค่ะ เริ่มต้นที่ 2,500 บาท เช่ารถแล้วก็ เลาะค่ะเลาะเลย เอาดูก่อนดูก่อนเอาไปดู มาดูก่อนมาดูก่อนเลยว่าเขาขี่รถไฟอ่ะ ปูนปูนปูน นานขี่รถไฟแล้ว เห็นไหมนั่นเขาขับรถไฟขี่รถไฟแล้วนั่น ฮะ
มองคุณขี่รถไหนก่อนไหนขี่รถ เนาะ ขี่รถไหนบอ สวย วิลล่า
ไปตามทางสีม่วงเขาบอกว่าไปตาม
ไปตามทางสีม่วงรถก็สีม่วง
ขับรถค่ะ
จับให้แน่นนะ
ไปไหนได้บ้าง
ขี่ไปเลย
สนุกไหมวิลล่า
ว้าว ขี่ลงอะไรก็ได้ประเด็น
โอ้โห ดีไหมดีไหม ดีไหมดีไหม
เฮลิคอปเตอร์
โอ้มีคอปเตอร์ด้วย ไปเลยนะคะ
สีแรง
ค่อยๆไปจ้า
สีแรงสีม่วงสีแรง
โอ้มีดอกไม้สวยด้วย
ดูมาช่วยด้วย ตบมือเร็ว ตบมือ
เช่ารถ100 บาทนะคะเลาะได้2 รอบ ไป โค้ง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 โอ้ดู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 
อะไรนะครับแต่ขับบ่ได้
เด็กหน่อยเขาไม่ขับอ่ะ เด็กเขาไม่ขับใช่ไหม
ใช่เขาไม่ให้อายุเกินโอ๊ยอายุ13 ปีลงไปไม่ขับ
โอเค ชมวิวนะคะชมวิว อันนี้ให้ไรนา
โอ้ยดอกไม้
มีดอกทานตะวันด้วยมีไรนาด้วย
ว้าว เขาก็มีหัว ด้วย มีดอกไม้ด้วย ดอกไม้สวยมาก
ไอ้รถไฟมันจะมานี่นะรถไฟ
เออเนี่ยรถไฟก็จะมานี้ แล้วก็จะอ้อมหนองสาครั้งหนึ่งใช่ไหม
มันจะไปทางนู้นทางนู้นรถไฟไปทางนู้น
ว้าว ว้าว
ดาวเรืองกับข้าวผสมกัน มันไปนี่เหรอ
ใช่
จะตีลังกาไหมเนี่ย
ว้าว
ไปแล้ว
โอ้สั่นกุดุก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 เลย
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไปไหนอีกไปไหนอีก
จอดไหมจอดถ่ายรูปตรงนี้ไหม จอดไหม
ไปไหนอีกไปไหนอีกมานี่มานี่มานี่
ยาว ว้าว ว้าวมีดอกไม้สวยเลย ดอกไม้สวยเห็นหวะ
ไหนไหนไหนสีแดงสีแดง
เดี๋ยวเราก็ได้ขี่ลงไปแล้ว ว้าว
สวยไหมสวยไหม
สวย
โอ้โหมีสีแดงด้วย โค้งโค้งโค้ง
ย่าลงไปถ่ายรูปก็ได้
อะไรมันเขาเลยวะ ใช่นะสีแดง
ว้าว
สวยไหมสวยไหม
เขาทำสีเอาเหรอ
เออยอมสีไม้ขัดหัวยอมสีใช่นะ
ว้าวเฮลิคอปเตอร์ โอ้ขึ้นไปถ่ายไหม
ถ่ายเอาอยู่
ว้า ว
ถ่ายเหมือนเขาเลย
ว้าว
ถ่ายว่ะ
ว้าว ว้าว
ม่วงคาม
สีม่วง ดูสิว้าว
ไปทางไหน
ไปตามทาง อันนี้รางรถไฟ
โอ้ย รถไฟมันผ่านมาก่อน ฉัน ไปเฉยๆ
ว้าว
ไปไทยที่เก่างาม
โอ้ย รถไฟมันผ่านมาหายไปไหน
ว้า ว นี่เครื่องบินที่เราขึ้นไปตอนเมื่อกี้
ไม่ใช่
ว้าว ว้าว มีล้อด้วย ว้าว ตบมือไปไปแล้วทางนี้ ดีใจไหม เฮ้ย
ยายจะบอกกันให้ย่าที่ได้ไหน แม่จะไปอวดเพื่อน ไปเลยนะไปแล้วนะ ไปแล้วนะไปแล้วนะ ไปแล้วนะไปแล้วนะ
ช่องการน้ำมันคืออีหยัง
รถไฟเขาจะไปตรงไหนนี่ ไปแล้วนะไปแล้วนะ
ย่ารีบขี่ไปให้ทันรถไฟเร็วๆ
รถไฟเขาจะมาตรงไหน
เออเขาจะอ้อมไปตรงนู้นก่อนแล้วอ๋อเราไม่ทันหรอกไม่เป็นไร
โอ้ย
ว้าวดูสิตอนกลางคืนเขาก็จะเปิดไฟใช่ไหมเนี่ย เนี่ย ก็จะสวย
โอ้ยมันร้อนหูใส่
น่ารักจัง
นี่ ไม่ใช่ฮะ ไม่ไหนหรอ
โอ้โหหนุกกันเลยนะ
รถไฟอ่ะ
โฟตุ๊กเหรอ
อ๋อ รถไฟหายไป
รถไฟหายไปแล้วหายไปไหน
หายกลับบ้านด้วย เขาก็กลับไปแล้ว นั่นไงนั่นไงเขาอยู่ตรงนั้น นั่น
เฮ้ย
ไหน
คนรถไฟนั้น
ไหนรถไฟอยู่ไหนมันรถไฟมันมาแล้ว
ไปจากเลย
ยังไม่มา
ไป ชิชาชิชา
เขาไปแล้ว เขาไปแล้ว เขามาแล้วเขาก็ไปแล้ว
เฮ้ยรถไฟอ่ะ แต่มันเป็น ไฟตรง ไป
จอดถ่ายรูปก่อนค่ะ
เริ่มนี้จะถ่ายรูป
นะจอดถ่ายรูปก่อน กลัว ลงมา ลงมาลงมา
เครื่องบินกำลังจะขึ้นแล้วนะลอยแล้วนะกดแล้วนะ ลอยแล้วลอยแล้ว
โอ้ยลงมาลงมา ดอกไม้สวยๆนะจ๊ะ
มามามา
วิวก็สวยค่ะ
ไปลงไป
เด็กหน่อยกับพ่อเด็กหน่อย
มาพี่มาพี่
กลัวไหม กลัวไหม ไม่มีอะไรค่ะมีแต่กลัวและแหกปากจ้ะ ไปที่เราไป ถ่ายตรงนู้นไป
ไปคันนั้นไหมไปคันนั้นนะ งานไปคันนั้น ป้ามาขึ้น งานมาจากครับ
แล้ววิลล่าเอาไปถ่ายรูปให้น้องหน่อยลูก สวยไหมสวยไหม สวยไหม สวยไหมคะ
ไม่ได้มาถ่ายรูป
ถ่ายรูปสวยๆค่ะวิวสวยๆ
ไปไหน
ไปไหนคะไปดูเครื่องบินบ่ ไหนไหนไหนดูซิสวยไหม สวยไหม
ไอโด
ไอโดอยู่นู่น มากลับแล้วมาเร็ว รองเท้าไปไหน รองเท้าไปไหน เบาๆนะเบาๆนะ
โอเค
เฮ้ยเป็นแค่
อินโดเป็นคนขับนะคะโอ้ยตายนั่นนั่นเห็นบ่นั่นนั่นเห็นบ่เขายังลงตะคว้างเลยนั่น
นี่นี่
เห็นบ่ เบาๆเบาๆ
โอเค
เห็นไหมน่ะเขาลงอ่ะแม่
ไปลองอะไร โค้งคักพอ <laughs> มีแต่เสียงหัวเราะเลยอ่ะ
เอียงเกินไปอย่าตีโค้งก็กว้างๆนู่น
โอเค <laughs> สงสัยมันตีโค้งแคบแล้วมันเหมือนเห็นเรา
จับดีๆวิลละ จับดีๆนะ เบาๆเบาๆเดี๋ยวจะหลุนทั้งย่าทั้งหลาน
ไฟอ่ะ
ไหน
ไฟ
รถไฟมันนู่นมันกลับแล้วนู่นมันกลับแล้วโดโดเบิ่งข้างล่างเนี่ย
<laughs>
นี่
ว้าวเป็นไง
นู่นมันไปแล้ว
พี่เด็ก
คันที่เราไปต้องซื้อไหม วิละ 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 วิวถ่ายรูปนะคะคนลงถ่ายรูปเยอะแยะ
ไป
กลับบ้านแล้วนะ พอแค่นี้วันนี้ โอเคไหม วันนี้พอแค่นี้นะคะบ๊ายบายก่อน
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เฮ้ยรถไฟ